โดนครับนะนะ โดนไปแล้ว เปิดตาหมานครับผม ตัวแรกครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูบนฝั่งนะครับ ครับผมก็สวัสดีนะนะนะครับสายล่าทุกท่านนะครับวันนี้ปืนยิงปลาบางสะพุงครับผม ลั่นไปแล้วนะครับ มาเปิดตานะครับเปิดกล้องไม่ทันครับก็ต้อง ว่าจะสวัสดีนะนะก่อนแล้วมันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวปลาลงก่อนเนาะ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่สามขีดครับ ไซส์ กำลังพอกินนะครับ มันเลือกไม่ได้ครับปลาธรรมชาติครับนะนะ นะครับ มาเปิดตาหมานให้ลูกค้านะครับ กระบอกนี้ยาวรวมท้ายอยู่ที่เมตรสี่สิบห้าครับ ลั่นไกลเป็นครั้งแรกนะครับ หมายคลองนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาชม ช็อตต่อไปนะครับ ว่าจะมีช็อตยิงหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีปลาขึ้นก็ น่าจะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับผม ก็ยังไม่เจอตัวนะครับนะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บครับ เหมือนจะมีปลา ล่องมาอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับผม ยังไม่เห็นปลาล่องมาเลยครับ โอเคครับผมก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ ครั้งต่อไปก็อาจจะมีคลิป ยิงปลานะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม